ชีวิตตัวเองแบบนี้เลยครับ ก็คือใน1อาทิตย์เนี่ยสมมติว่าไอร้องเพลง 2 วัน อย่างอาทิตย์นี้ไอร้องเพลง 3 วัน วันที่เหลือของไอเนี่ยถ้าไม่ได้มาสัมภาษณ์รายการอะไรเงี้ยไอก็ไปเที่ยวละคือไออะวางตัวเองให้เที่ยวอยู่ในประเทศเนี่ยเฉลี่ยอยู่อาทิตย์ละ1ครั้ง ต่างประเทศอาทิตย์ละเดือนละ1ครั้ง ซึ่งไอทำแบบนี้มาได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่าง
เชื่อว่านี่อาจจะเป็นชีวิตในฝันของใครหลายคนนะคะ ที่นักร้องหนุ่มไอซ์ ศรัณยูเขาทำได้จริงค่ะทำมาร่วม 10 ปีวนลูปแบบนี้กับการเป็นนักเดินทางท่านหนึ่งนะคะ เที่ยวฉ่ำไปเลยค่ะข้ามทวีปแล้วก็ในไทยสำหรับไอซ์บอกเลยว่าไม่มีเหนื่อยเพราะว่าทำจนเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วค่ะ plan ไม่ต้องมากนะคะ ยืดหยุ่นได้ตลอด วางแค่คร่าวๆค่ะ เช่นว่าจะไปเมืองนั้นถึงเมืองนี้ที่เหลือก็เก็บความสุขรายทาง แถมยังขยันค่ะพาครอบครัวเดินทางไปด้วย งานนี้ก็ต้องวางแผนมากขึ้นอีก step เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สูงวัยแล้วค่ะ ซึ่งนักร้องดังมองว่าเป็นอีกช่วงเวลาดีๆนะคะ ให้ได้เรียนรู้กันค่ะ
ก็คุณพ่อคุณแม่อายุเยอะขึ้นก็มีผลจริงๆครับ เพราะว่าในหลายจุดที่เราคิดว่าเราจะ plan ที่จะไปอย่างมันมีเมืองหนึ่งเป็นเมืองมรดกโลกชื่อโทเลโดไอก็ลืมนึกไปว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างอยู่บนเนินเขาแล้วเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยก็คุณพ่อก็ถ้าเป็นสมัยก่อนคุณพ่อจะสู้มากสมัยก่อนไปจิ๋วใจโกกับพ่อนี่พ่อแบบเดินแบบโอ้โห เห็นน้ำตกหกสีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เหมือนเขาก็โอเคเห็นแล้วอยู่ข้างล่างแล้วเขาโอเคขึ้นแบบขึ้นไปถ่ายรูปเผื่อด้วยอะไรเงี้ยว่าเรื่องระหว่างทางมันสำคัญเพราะว่าในระหว่างที่ไอเดินทางในระหว่างที่แบบได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเขาอะคือเราก็ได้เรียนรู้กันในแต่ละช่วงวัย คือเราไม่มีทางรู้จักใครคนใดคนหนึ่งแม้กระทั่งเราเป็นพ่อแม่กันเป็นลูกกัน เราไม่มีทางรู้จักใครคนใดคนหนึ่งได้แบบ completely 100% ไอว่าในแต่ละช่วงวัยในแต่ละช่วงเวลามันจะมีข้อมูลใหม่ๆ ให้เราได้เรียนรู้อยู่เสมอ เปิดก่อนได้ไหม ก็กลัวใครมาแย่งเธอไปหัวใจเต้นรัวเป็นจังหวะประมาณแบบตักตึกตักตึกตักอึกอักอึกอักจะรักไม่รักมันคุมไม่อยู่ รู้ไหม ถ้า
ที่ผ่านมาค่ะไอซ์บอกขอเลือกรับงานที่ไม่กินเวลาระยะยาวนะคะ หลักๆก็ไปร้องเพลงงานเลี้ยงละค่ะ จนขึ้นแท่นตัวท็อปของวงการ ส่วนเพลงใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยวก็หายไปนานหลายปีนะคะ เพิ่งกลับมาเริ่มโปรโมทซิงเกิลใหม่ แนวเพลงสไตล์ไทยนิยมในเดือนนี้ ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ หลังจากที่ติดใจกับการเดินทางที่บอกว่าทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ
ยิ่งออกไปกว้างเท่าไหร่ไอยิ่งรู้สึกว่าไอเป็นอนูที่เล็กมากที่สุดของสังคมไหมแบบไปซื้อของแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วโดนเขาขว้างของใส่ หรือแบบว่าเข้าคิวแล้วไม่รู้เรื่องแบบโดนเขาหาว่าตัดคิวโดนผลักออกมาโดนอะไรแบบอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาอุปสรรคระหว่างการเดินทางรู้สึกว่า ไอคือหน่วยเล็กๆของโลกใบนี้ที่ก็ต้องมีการเรียนรู้เข้าใจอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ไอก็เลยรู้สึกเหมือนแบบพอไอซ์กลับมาใช้ชีวิตในทุกวันนี้คือไอซ์พยายามทำตัวให้ไม่เป็นภาระใครที่สุด
เดินทางมาเยอะนะคะ ไอซ์ ศรัณยูก็บอกว่ายังมีเส้นทางที่ยังไม่เคยไป นั่นคือแถวอเมริกาใต้ค่ะ ซึ่งก็ต้อง plan ยาวค่ะ ใช้เวลาอย่างน้อย 14 วัน เพราะว่าปกติเน้นเที่ยวบ่อย แต่ว่าไประยะสั้นนะคะ 7 วันเนี่ยคือเต็มที่แล้วล่ะค่ะ